กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่ 2 ครับ ท่านผู้ฟังครับตามที่ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสปก.สบค ได้ประกาศถึงแนวปฏิบัติตามประกาศสบคฉบับล่าสุดที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานพยาบาลเอกชน และภาคเอกชน สามารถจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จากหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตได้นั้นรายละเอียดหลักเกณฑ์ในการดำเนินการจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราจะไปสอบถามข้อมูลจากท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งขณะนี้ท่านเลขาพร้อมที่จะให้รายละเอียดกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านเลขาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นขอให้ท่านเลขาได้พูดถึงรายละเอียดและก็หลักเกณฑ์นะครับ ในส่วนที่ภาคเอกชนและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีการบริหารจัดหาจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 พอสังเขปเชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับประกาศของสบคเรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วรายละเอียดที่สำคัญก็จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ
ครับ
ส่วนที่ 1 ก็คือในเรื่องของกำหนดหน่วยที่มีหน้าที่และอำนาจในการจัดหาหรือสั่งนำวัคซีนเข้ามาราชอาณาจักรได้นะครับนั้นก็ได้แก่กรมควบคุมโรคองค์การเภสัชกรรม สถาบันวัคซีนแห่งชาติ สภากาชาดไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่นะครับ
ครับ
ในส่วนที่ 2 ก็คือก็ให้สถานพยาบาลเอกชน และก็ภาคเอกชน สามารถที่จะจัดหาหรือขอรับการสนับสนุนวัคซีนจากหน่วยงานที่กล่าวมาแล้วได้นะครับ โดยที่ต้องมีการพิจารณากำหนดราคาวัคซีนและการให้บริการที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสมนะครับ
ครับ
และในส่วนที่ 3 ก็คือพูดถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งสำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะมีในส่วนที่เกี่ยวข้องประเด็นที่เกี่ยวข้องหลายประเด็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าให้สามารถจัดหาจากหน่วยงานที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับแต่ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะแผนการใช้จ่ายงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเอง แล้วก็ต้องสอดคล้องกับแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนของสบคหรือตามที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นยังให้เป็นไปตามแนวทางหรืออยู่ในการกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด อันนี้คือในส่วนหลักๆ 3 ส่วนหลักๆที่ตามประกาศที่กล่าวมาแล้วนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างสอดคล้องนะครับ ก็กำหนดให้จะต้องมีการเชื่อมโยงและบูรณาการกับระบบแพลตฟอร์มของหมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ อันนี้คือรายละเอียดหลักๆที่กำหนดไว้ในประกาศครับ
ครับแล้วหากแต่ละพื้นที่ที่มีความพร้อมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อได้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
อันนี้คือถ้าเป็นภาคเอกชนหรือสถานพยาบาลเอกชนนี่ก็คงแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละหน่วยงานนะครับ แต่สำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคงเริ่มต้นตั้งแต่ดูความพร้อมของหน่วยงานตนเองแล้วก็จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วก็ต้องสอดคล้องกับแผนการฉีดวัคซีนของสบคด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้คงมีขั้นตอนหลายขั้นตอนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องพิจารณาในแง่กฎเกณฑ์แล้วก็แผนงบประมาณของตนด้วยนะครับ
ครับในส่วนนี้นี่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อกำชับหรือว่าข้อสั่งการอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ท่านก็มีความห่วงใยนะครับว่าในส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็มีความห่วงใยว่าในการใช้งบประมาณนะครับจะต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนนะครับขอให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์งบประมาณที่มีอยู่ครับ
ครับท่านเลขาครับจะมีอะไรฝากถึงส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะมีการจัดหาจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 เชิญเลยครับ
คือในภาพรวมของประเทศนะครับสบคหรือรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการเตรียมวัคซีนสำหรับฉีดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเพียงพอนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เร็วเท่าที่ประชาชนพี่น้องประชาชนต้องการเพราะว่าได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับว่าแผนการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลในปีนี้ในปี 2564 นี้เรามีเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนจำนวน 50 ล้านคนนะครับ
ครับ
โดยมีกำหนดการให้ฉีดให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2564 เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขออภัยที่อาจจะวัคซีนที่เข้ามาในราชอาณาจักรนั้นอาจจะไม่ทันต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่ละพื้นที่เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีนโยบายว่าเมื่อมีวัคซีนเข้ามาในราชอาณาจักรให้แบ่งเป็นตามสัดส่วนของประชากรทุกจังหวัดจะต้องได้รับตามสัดส่วนของประชากรนะครับ
ครับ
และในส่วนที่2ก็คือพิจารณาจากการแพร่ระบาดจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดแรงก็จะได้รับการเพิ่มเติมนะครับนอกจากนั้นในส่วนที่3ก็คือในจังหวัดที่เป็นจังหวัดเศรษฐกิจที่จะต้องได้รับการเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเป็น3ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับในแผนการแจกจ่ายวัคซีนของรัฐบาลหรือของสบคว่าจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมแล้วก็ด้วยเหตุและผลครับ
ครับ และท้ายนี้ท่านเลขามีอะไรที่จะเน้นย้ำไปยังประชาชนที่ได้มีการฉีดวัคซีนแล้วว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อโรคโควิด -19 เชิญเลยครับ
ครับก็คงติดตามจากหมอพร้อมซึ่งจะมีแอปพลิเคชันซึ่งติดตามการฉีดวัคซีนของพี่น้องประชาชนเป็นรายบุคคลนะครับเมื่อมีข้อแนะนำหรือว่ามีคำชี้แจงต่างๆที่ผ่านทางสบคไปก็ขอพี่น้องประชาชนได้ติดตามแล้วก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับแต่มิได้หมายความว่าท่านจะปลอดภัยจากการติดเชื้อ 100% เพราะว่าวัคซีนนั้นไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ 100% เพียงแต่ว่าเมื่อติดเชื้อก็จะไม่รุนแรงนะครับ
ครับ
เมื่อติดเชื้อรุนแรงก็จะไม่เสียชีวิตอันนั้นคือประโยชน์ของวัคซีนนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกท่านก็คงต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมในการที่จะใช้มาตรการสวมหน้ากาก ล้างมือเว้นระยะห่างอยู่เสมอนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ